ตัวนี้นะคะนอกจากเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวของไทยที่ถูกต่างชาติสวมรอยเป็นนอมินีทำให้เราสูญเสียเศรษฐกิจแล้วก็รายได้ไปปรากฏว่าธุรกิจส่งออกผลไม้พวกล้งหรือว่าโรงบรรจุผลไม้ก็ถูกนอมินีเข้ามาสวมรอยตอนนี้พบเจอกว่าเกือบร้อยรายแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับเรื่องนี้ทางภาครัฐก็เดินหน้าเข้าไปจัดระเบียบอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดให้ข้อมูลว่ารัฐบาลตอนนี้บูรณาการความร่วมมือกันทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกันทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาการตั้งล้งผลไม้หรือว่าโรงคัดบรรจุผลไม้ของผู้ประกอบการชาวต่างชาติโดยเฉพาะภาคตะวันออกอย่างจังหวัดจันทบุรีที่ขึ้นชื่อเรื่องผลไม้ก็มีล้งของชาวต่างชาติไปเป็นนอมินีอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าได้รับเสียงที่เป็นเสียงบ่นเสียงร้องเรียนจากผู้ประกอบการชาวไทยมาจำนวนมากถ้าไปดูนะครับผู้ประกอบการที่เป็นล้งผลไม้
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รายนะครับเป็นนอมินีชาวต่างชาติ เก้าสิบห้า รายและจันทบุรีเนี่ยห้ารายด้วยกันนะครับพอเข้าไปตรวจสอบสัญชาติมีทั้งจีนญี่ปุ่นอินเดียสัญชาติดัชก็มีเหมือนกันครับจำนวนนี้ถ้าเจาะไปดูที่จันทบุรีเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปในพื้นที่เพื่อดำเนินขั้นตอนตามกฎหมายครับ
ค่ะส่วนการแก้ไขนะคะออกมาตรการสามด้านด้วยกันค่ะมีการจัดระเบียบการค้าการส่งเสริมการส่งออกการค้าและการนำเข้าแล้วก็มาตรการอื่นๆเพื่อแก้ไขปัญหานะคะส่วนความคืบหน้าค่ะต้องระบุนะคะว่าตอนนี้ธุรกิจรับซื้อผลไม้โดยพ่อค้าชาวต่างชาติและส่งออกไปขายในต่างประเทศไม่อยู่ในภายใต้การกำกับของพรบการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังนั้นค่ะจึงเป็นช่องโหว่นะคะทำให้พ่อค้าต่างชาติสามารถประกอบธุรกิจหรือว่าตั้งลงได้เพื่อส่งเสริมการแข่งขันการค้าแต่ว่าไม่สามารถให้คนไทยไปถือหุ้นแทนหรือว่าการเป็นนอมินีด้วยล่ะค่ะตรงนี้จะถือว่าเข้าข่ายผิดนะคะส่วนการเก็บภาษีค่ะกฎหมายกำหนดให้พ่อค้าเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลจากกำไรสุทธิตามมาตรา
ครับ
หกสิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นมาตราเดียวกับพ่อค้าคนไทยนะคะแต่ว่าทำให้ไม่เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้นซึ่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะเน้นย้ำว่ารัฐบาลให้ความสัมพันธ์กับความสร้างความเป็นธรรมการค้าเพื่อดูแลพ่อค้าคนไทยโดยการออกมาตรการจัดระเบียบควบคุมไม่ให้เกิดการเสียเปรียบจากคนต่างด้าวแต่ก็ยอมรับว่าการค้าปัจจุบันนี้เปิดกว้างมากขึ้นตลาดก็กว้างมากขึ้นนะคะทุกประเทศจำเป็นต้องผ่อนปลนเงื่อนไขเพื่อให้เกิดการค้าอย่างเสรีและเป็นธรรมแต่สิ่งที่รัฐบาลทำได้ก็คือสร้างความเข้มแข็งให้กับล้งไทยและก็ความน่าเชื่อถือด้วยค่ะซึ่งตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ก็มีการไปพิจารณาออกใบอนุญาตนำเข้าและก็ส่งออกนะคะเพื่อจะควบคุมปริมาณผลไม้ที่นำเข้าและส่งออกเกิดความเป็นธรรมค่ะระหว่างผู้ประกอบไทยและก็จีนแล้วก็ไม่ขัดกับหลักการของ
ครับ
ดับเบิลยู ที โอ ด้วยนะคะ